สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเราสรุป SET ห้าสิบ Index Future กันหน่อย ผมแม่งยังไม่ค่อยได้เทรดเลยว่ะ เอ้ยวันนี้เทรดนะ วันนี้เทรด วันนี้เทรด ได้ตังค์นิดนึงด้วย ได้ตังค์นิดนึง แต่ก็เป็น scalping นะ เดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกัน วันนี้ไม่ได้ลองว่ะ โอ้ มัน จริงๆแล้ว จริงๆแล้ว leg นี้แม่งดี อ่ะไม่ไม่เดี๋ยวค่อยคุยแล้วกัน ผมไม่ไม่ค่อยอยากเทรดเลยว่ะ SET ห้าสิบ ใน future เนี่ยแม่ง เฮ้ยเทรดแล้วแม่งก็ เบื่อเบื่อ อ่ะวันนี้เป็น bull bar ปิดสูงกว่าครึ่งหนึ่งของบาร์แล้วก็ มีหางด้านบนเนาะ เออ เดี๋ยวนะ ลบก่อน อ่า แต่ว่าวันนี้มันเป็น rebound นะครับวันนี้มันเป็น rebound หลังจากที่มี sell climax เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าวัน คือสัปดาห์นี้ วันจันทร์กับวันอังคารเนี่ย มัน มันลงต่อเว้ย คือจริงๆเนี่ยผม เฮ้ยวันศุกร์สิวะวันศุกร์กับวันจันทร์เนาะมันลง คือ คือตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่า น่าจะ trigger sell signal ใต้ low ของ วันพฤหัสเนี่ยแล้วก็วันศุกร์เนี่ยน่าจะ น่าจะปิดเป็น bull bar เนาะคือแทนที่มันจะเป็นไอไอภาพวันวันเนี้ย ที่เป็น bull bar เนี้ยมันน่าจะเกิดวันศุกร์ตอนแรกที่คิดนะ น่าจะมี rebound อะแต่แม่งคือแม่งลงต่ออีกสองวัน แม่งค่อยมา rebound วันเนี้ย เนาะ โดยโดยใน weekly chart เนี่ย มันเป็น low to short เนี่ย เนี่ย weekly chart เนี่ย เนี่ยเนี่ย weekly chart เนี่ยมันเป็น เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้า five จริงๆมันก็นับนับอันนี้ด้วยนะ หนึ่งสองแต่นับนับข้างล่างอย่างเดียวก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นห้าวัน five bar หรือจะเรียกว่า seven day นับไปสองวันนี้ด้วยเนาะวันที่เก้าเอ้ย สองบาร์เนี้ย คือจะเป็น seven week tight trading range หรือจะเรียกว่า five week tight trading range ก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันเป็น low to short ใน bear เห็นไหมแล้วก็วันนี้มัน trigger sell signal เมื่อวานเนี่ยวันวันจันทร์เนี่ยมัน trigger sell signal ใน weekly chart แล้วก็เนี่ยพยายามดีดกลับมาตั้งแต่วันจันทร์ เนาะ เออมัน ตลาดเนี่ยพวก bull เนี่ยพยายามจะบอกว่าเอ้ย คือ bull เนี่ย hope ว่ามันจะเป็น triangle นะเพราะ triangle เนี่ยมันจะมี strong leg down แบบนี้แล้วก็มี ขึ้นไปเป็น strong leg up ได้ พวก bull หวังว่าเนี่ยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็น triangle แล้วก็ตลาดเนี่ยถ้ามันเป็น triangle นะครับ ตลาดขึ้นขึ้นขึ้นอีก สาม วันเนี้ยมันจะเป็น triangle จริงๆนะครับว่ามันเป็น big down big up แล้วก็ทำ lower high ทำ higher low นะตลาดน่าจะเป็น triangle แล้วก็ซึ่งดีสำหรับพวกพวก bull นะ อย่างน้อยเนี่ยถ้าตลาดมันเป็น triangle เนี่ยเออมันมีโอกาสเบรกขึ้นเลย แต่ว่า แต่ว่า odds เนี่ยมัน favor พวก bear ว่ะเอ่อเพราะว่าการลงมาเนี่ยห้าวันเนี่ยผมว่าพวก bear เนี่ยเออเริ่มอยาก short เอาจริงๆนะ คือผมมาเป็นพวก bear เนี่ยอย่างที่บอกแหละ เวลาคุณเทรดกราฟห้านาทีแล้วคุณเห็นแบบนี้นะ แล้วคุณไม่ได้ short มาตั้งแต่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะตั้งแต่วันวันอะไรวะวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย คุณจะเริ่มอยาก short <laughs> อ่ะจริงๆ เป็นผมเนี่ยผมก็อยาก short เนี่ยเนี่ยเหนือ high ของ bar นี้นะแถวแถว low ของวันที่ ยี่สิบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแถวแถวนี้นะเนี่ยเหนือเส้น อี เอ็ม เอ นิดนึงเนี่ยผมผมน่า short ชิบหายเลยว่ะไอ้จริงคือผมไม่เห็นอย่างเงี้ยผมไม่อยาก short แปลว่า แปลว่าพวก bull เนี่ยจะโดน challenge แน่นะครับ คือพวก bull เนี่ยพยายามจะแบบเนี่ยมี gap up นะแล้วก็ขึ้นไปโหเป็นเนี่ยปื๊บขึ้นมาเนี่ยก็ก็เป็นไปได้ที่มันจะขึ้นต่อไปอีกหน่อยนึงนะครับ ก็แปลว่าผมก็ทายว่ามันจะมี sideway up แล้วก็แล้วก็มันแต่ตลาดเนี่ย bear ยัง control อยู่เนี่ย ผมว่า bull ต้องเจอ challenge เหนือ high ของวันจันทร์ไอ้วันศุกร์สิเขียนผิดนี่หว่าเนี่ยนะ วันศุกร์สิเนาะไม่ใช่วันจันทร์เวนเวนเวนเนาะเราก็เขียนพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเนาะใช่ไหมใช่ไหม และวันศุกร์เนี่ยเนี่ยจริงทีดูดูนี่จริงผมก็ไม่ค่อยอยากจะไลฟ์ตอนนี้เลยนะ ผมว่าไม่กำลังกำลังแบบยังเทรด ผมยังเทรด เอ่ออะไรอะ DAX กับ เอ่อไอ้นี่อยู่เลยอะฟิฟฟุซี่ร้อยอะแม่งเอ้ยทีก็ไม่ค่อยอยากเมื่อวานก็เหมือนกันผมก็ไม่ค่อยอยากจะไลฟ์เลยว่ะช่วงหลังขี้เกียจนี่มันเทรดอยู่มันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะเฮ้ยมันจะแก้ยังไงวะ มันจะแก้ไงวะ แก้ตรงนี้หรอ แก้ แก้ แก้ไอตัวเมื่อกี้แก้ไงวะ <laughs> แก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้ แก้ไอตรง เออ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวค่อยไปแก้ ตอนไลฟ์เสร็จแล้วกันเนาะไอ้ตรง overview อะ conclusion อะ เนาะผมเขียนวันศุกร์ไอ้วันจันทร์อะ มีฮะเอ่อ seller เหนือ high ของวันจันทร์อะ ผิดอะต้องเป็น high ของวันศุกร์ ไม่เป็นไรช่างแม่ง ผมก็ อ่ะก็คืออันเนี้ย high ของวันศุกร์เนี่ยนะ อ่าแถวเส้น อี เอ็ม เอ เนาะผมว่าพวก bull ต้องโดน challenge อยู่แล้วนะครับ เนาะ แหม เนี่ยพวก bull เห็นวันเนี้ย trap พวก bear เนาะ เขาก็หวังว่าพอตลาดกลับลงมาเนี่ยพวก bear ที่ถูกถูก trap เหนือคือมันจะมี bear เนี่ยที่ short เหนือ high ของวัน วันวันจันทร์นี่แหละแล้วมันถูก trap เพราะมัน มัน gap แล้วมัน trap เลยแล้วมันก็ ขึ้นไปปิดซะสูงเงี้ย ก็คือเขาก็หวังว่าพอลงมาเนี่ย ไอ้พวก bear เนี่ยจะ exit กัน นะที่ที่เหนือ high ของเนี่ยหรือบางที ขึ้นต่อเลยอะไรเงี้ยโดยไม่โดยโดยไม่ให้ gap เนี่ยถูกปิด เพื่อเพื่อบอกว่าเฮ้ยตลาดมันจะขึ้นขึ้นขึ้นไปเป็น V shape เลย นะตลาดเป็น triangle นะแล้วตลาดเนี่ยจะขึ้นไปแบบ แบบสองสามวันละขึ้นเนี่ยสองสามวันขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ อ่าแต่ว่า มันยังไม่ง่ายอย่างนั้นดอก <laughs> นะมันยังไม่ง่ายอย่างนั้นดอก <laughs> เป็นกูกูก็ short ว่ะ <laughs> เนอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> เมื่อมัน เมื่อมันกลับขึ้นไปแถวแถวเส้น อี เอ็ม เอ นะมันก็ มันก็จะโดนเนี่ย challenge นะ เออ ก็ไม่แปลกเนาะเพราะว่า ใน five minute chart เนี่ยมัน มันก็ไอ้ bear trend line เส้นเนี้ยที่ตีไว้เป็น magnet ซึ่งตอนนี้มันก็เบรกแหละ จริงๆอ่ะตอนนี้มันเป็น bull trending trading range เนาะ คือผมว่ามันก็เป็นไปได้ที่มันจะขึ้นไปถึงเนี้ยแถวแถว แถวแถวนี้นะแถวแถวแปด เจ็ดสองจุดหนึ่งถึงแปดเจ็ดสามจุดเนี่ยแถวแถวเนี้ย เพราะว่าอี leg เนี่ยมันมันยังดีอยู่มันอาจจะ แกว่งขึ้นไปอีกหน่อยเพราะว่ามันเบรกไอ้ตรงนี้ขึ้นไป นะครับไอ้ low two เนี่ยเพราะฉะนั้นบางทีมันขึ้นไปเนี่ยอีกประมาณสัก สองสาม leg อ่ะ แต่มันไม่แน่นะ คือด้วยความที่มันลงมาในช่วง ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย คือมันเป็นไปได้เหมือนกันที่ตลาดมันอยู่ใน strong bear เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันบางทีมันลงเลยเว้ยมัน gap down แม่งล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 ง นะแม่งลงแบบนี้ผมก็เคยเจอเคยเจอนะเพราะว่ามันก็ครบขั้นต่ำแล้วเวลามัน break break ไอ้ low two เนี่ยขึ้นไปเนี่ยบางทีมันเบรกขึ้นไปอีกประมาณสอง leg สองถึงสาม leg ซึ่งมันก็นับได้เวชแล้วเหมือนกันนะโดยนับอันนี้หนึ่ง สองแล้วนี้สามเนี่ยมันนับได้ประมาณ สอง leg แล้วแหละ เนาะ แล้วก็มันก็ใกล้ๆ target ของมัน ซึ่งอันนี้เป็น target แรกของมันคือ high วันยี่สิบสี่เนี่ย ซึ่งเป็น high ของวันศุกร์บางทีมันไม่จำเป็นต้อง dip above คือมันอาจจะ above high ของวันนี้ ขึ้นไปก็ได้ หรืออาจจะไม่ไม่ขึ้นแล้วอาจจะลงเลย นะครับ เป็นไปได้นะ เออแต่ดูจาก เดี๋ยวดูจาก trend line ก่อน อ่าแต่ดูจาก trend line เนี่ย น่าจะ sideway up อีก leg หนึ่ง นะ ผมดูแล้วน่าจะ คือพวก bear ที่ short อาจจะโดน คือผมเคยอย่างเงี้ย ผม short อย่างนี้แหละ ผมก็เสี่ยงเอา แล้วก็บางที ที่มันลงเลยก็แม่งได้ตังค์เยอะนะครับ พวก bull เนี่ย give up กันหมดแล้ว แต่ว่าบางทีมันลงมาเนี่ยมัน มัน fail แล้วมันก็พยายามทำ double bottom แล้วก็ขึ้นมาอีกที เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตลาดมันน่าจะยัง sideway up แต่ว่ามัน มันไปได้ไม่น่าไกลมากนะครับ นะครับ ก็คือประมาณเหนือ high ของวันจันทร์เนี่ยวันจันทร์ใช่ไหมไอ้วันศุกร์เอ้ย นี่วันศุกร์หรือเออวันศุกร์สิเออวันจันทร์อีกแล้ว วันจันทร์นี่มัน วันจันทร์มันเมื่อวานใช่ป่ะ วันนี้วันอังคารมัน break มัน break ไอ้ high ของวันวันจันทร์เนี่ยขึ้นมาเนี่ย วันเนี้ย เพราะฉะนั้นมันก็ จะมี seller เนี่ยแถวๆเนี่ย high ของวันศุกร์ซึ่งมันเป็น start of sell climax ชุดสุดท้ายเนี่ยตรงเนี้ยซึ่งเวลามันขึ้นไปเนี่ยมันมักจะถึงอันเนี้ยเป็นขั้นต่ำ เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ หรืออาจจะ นับ range นี้นะ คล่อมระหว่างไอ้ตัวนี้สองตัวนี้นะครับ นี่เดี๋ยวนะ ไม่แน่นะบางทีมัน แม่งบางทีถึงแค่นี้เอง บางทีมันไม่ถึง ทั้งชุดเนี้ย เนี่ยแม่งอันตรายเนี่ยเห็นปะแปดเจ็ดศูนย์จุดสี่ถึงยังวะ แปดเจ็ดถึงแล้วด้วยนะ high ของวันนี้มันขึ้นไปถึง อี major move ตัวนี้ว่ะแต่ผมไม่ยังคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปอีกหน่อย ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปหน่อย เนาะ เราไม่เอาตรงนี้ดีกว่ามันดูสูงไป แต่ก็ไม่แน่นะบางทีมันขึ้นไปถึงนี่เพราะว่ามันเป็น มันเป็นเขาเรียก เนี่ยไอ้นี้มันเป็น มันมัน บางทีมันขึ้นไปถึงนี่ ใช่ เพราะทั้งนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น orange เป็นเป็น trading range มันก็ขึ้นมาถึงนี่ แต่ผมว่าไม่ไม่ถึงว่ะ อันเนี้ย แต่เราก็ เราก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็จะมี high นี้กับ high นี้ high ของวันที่ ยี่สิบสาม วันพฤหัส เนี่ย คือไม่ว่าจะเป็น high นี้หรือ high นี้ข้างบนผมว่าแม่งมี seller เนาะ ก็อีกอย่างหนึ่งชุดที่ขึ้นมานี่แม่งดูเหมือน bear flag แต่ว่า bear flag มันยัง มันยัง tight อยู่เนาะ channel มัน tight อยู่ผมว่ามันน่าจะ มันน่าจะ weak weaker ก่อน แล้วขึ้นไป another leg up แล้วก็ หลังจากนั้นแม่งค่อยค่อยลง แต่ผมว่าแม่งไม่ง่ายที่มันจะลงเลยทันทีเหมือนกัน ก็น่าจะแบบ sideway up อ่าพูดงี้นะ sideway อ่ะ side คือมันก็ sideway แต่ว่ามันก็ไอ้ที่มันลงมาก็ sideway ดูมันลงมาดิ weak ชิบหาย จริงมันก็ลงมาไม่ได้ strong มากนะ จริงแต่มันลงติดติดติดกันหลายวันอ่ะมันก็เลย ดูไม่ดีอ่ะตลาดมันดูแดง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 อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ ดูแบบบาร์เล็กๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรดูดิ คือมันก็ ถ้าถามผมมันก็มันก็ไม่แปลกนะที่มัน มันก็ควรจะมี rebound ตั้งนานแล้วแหละ จริงๆตั้งแต่วันพฤหัสวัน เนาะผมว่ามันน่าจะมี rebound แล้วแม่งก็เสือกไม่ rebound อีก เนี่ย แต่ผมว่าแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยโซนเนี้ย sell zone แถวๆนี้นะ ข้างบนเนี้ยเป็น sell zone บางทีแม่งอย่างนี้แม่งลงเลย นั้นก็ไม่มีอะไรมากนะก็ ก็เอาเป็นว่ามันก็ วันนี้มันก็ ใน five minute chart เนี่ยผม ผมแม่งเทรดวันนี้ผมแม่งเทรดกราฟหนึ่งนาที จริงๆตอนแรกอะผมคิดว่ามัน จริงผมก็ลองเสี่ยงดูเนาะ คือผมก็คิดว่ามัน มันเนี่ย ตรงเนี้ยมัน มันขึ้นมาที่ ที่ sixty minute moving average แล้วมันอาจจะอาจจะลงก็ได้ว่ะมันอาจจะเป็น wedge นี่มันก็ดูแม่งเหมือน wedge จริงด้วยนะผม ผมก็ คิดว่าเออไอเนี้ยมันก็มีโอกาส lower high ผมไม่ก็ short แต่ผม short ในกราฟ กราฟ หนึ่งนาทีนะถ้าผมรู้ว่าเนี่ยมัน gap up แบบเนี้ย มันเหมือน breakout เหมือนกัน มันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะตอนผม short เนี่ย เพราะมันเป็น triangle ทำ double bottom เหนือเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ย ผมก็รู้แม่งจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละ เนาะ แต่ว่า ได้กำไรนะ <laughs> แม่งเนี่ย คือถ้าผม short เนี่ยผมก็เชดเคแล้วเนี่ยผมเห็นชุดนี้ผมก็ short เห็นปะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นปะห้าบาร์เห็นปะคุณเห็นปะ เนี่ย เนี่ยดูดิ bull มันขึ้นไปสองบาร์เนี่ยมันยังลงได้นะดูดิ เนี่ยมันพอมันมีอย่างเงี้ยปุ๊บนะ พวก bear มันจะชอบ short เหนือ high ของบาร์ ผมบอกแล้วเนี่ยเนี่ยมันในกราฟหนึ่งนาทีนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ดูเนี่ยกราฟหนึ่งนาที ผมแม่ง short short bar ไหนวะนี่ผม short ตรงนี้ short short ตรงนี้ใช่ใช่ใช่ ผม short แถวแถวนี้ เอ๊ะ ไม่ใช่สิผม short ตรงนี้ แปดหกสี่จุดหก เว้ย เนาะผมกะว่า short เหนือ high ของไอ doji ตัวนี้ นะ ก็แม่งโดน trap ตอนแรกว่ะ เห็นบาร์นี้เสร็จก็ เริ่มสยองนะครับ ก็ stop loss ก็โฮไว้นะ ผมก็เอาวะ แม่งก็เหมือนกู short bar นี้ว่ะ แล้ววาง stop ไว้ตรงนี้ เอาวะ อย่างมากกูก็โดนมีโอกาสโดนกิน stop จริงนะ แต่ผมว่า มีโอกาส ตรงนี้มันเป็น bear flag มันอาจจะลงมาที่ low นี้อีกที แต่ผมเห็นชุดนี้แม่งดีเกินผมเลย แล้วเนี่ยไอชุดนี้แม่งก็เสือกดีไอตอนที่มันลงเนี่ย ผมก็เห็นแล้วแหละ มันเริ่มลง ผมก็เลยตั้ง take profit ที่ low นี้เลย โอ้แม่งพอดีเป๊ะเลยเนี่ย นี่ถ้าไม่ออกนี่ก็โดน โดนกิน stop เนี่ย เพราะว่าพอมันลงมาปุ๊บผมก็เลื่อน stop ลงมาปั๊บวาง target ตรงนี้กะว่าถ้ามันไม่ถึงก็เอาวะ กูก็เสียตังค์นิดหน่อยตรงนี้เดี๋ยวมันก็เบรกขึ้นไปต่อแบบเนี้ย มันจะเบรกขึ้นแบบนี้ปรากฏมันลงมาถึงเว้ยพอดีเลย เออเนี่ยพอดีเลย เนี่ยเนี่ยอาศัยบาร์นี้บาร์เดียวเนี่ย take profit เลย แต่ว่า พอมันเบรกขึ้นอย่างเงี้ย เราก็ อยากลองนะ แต่ว่า มันก็ไม่รู้ว่ามันก็ จริงมันก็ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ว่ะ เมื่อเช้านี้ผมก็เทรดเงินยูโรด้วย ก็ ไม่รู้ว่ะ ตอนเช้าเดี๋ยวนี้แม่ง ไม่ค่อยอยากเทรด SET fifty เท่าไหร่เลยรู้สึกแบบ จริงแม่ง แม่ง risk risk มันเยอะ เพราะว่ามันจริงๆ ถ้า SET ห้าสิบ Index เนี่ย Future เนี่ยนะ มันทำ position แบบสัก ศูนย์จุดหนึ่ง contract ผมอาจจะอยากเทรดมากกว่านี้ เนี่ยพอผม พอผมอย่างนี้ปุ๊บ ผมเลยต้องมาเทรดในกราฟหนึ่งนาที ซึ่งแม่งไม่ชอบเลย คือกราฟหนึ่งนาทีเนี่ยมันสามารถลด risk ผมได้ ผมก็เทรดเทรดแล้วก็แต่ว่ามัน manage ยาก manage ยากกราฟหนึ่งนาทีนี่ manage ยาก คือบาร์หนึ่งมันเร็วมากอะหนึ่งนาที มันก็ ซึ่งเอาบรูซไม่แนะนำเลยนะ ให้เทรดกราฟหนึ่งนาทีเนี่ยผมผมไม่ไม่แนะนำมากๆเลย ซึ่งผมก็รู้อะแต่ผมก็ ไอ้กราฟเนี้ยมัน มันก็ได้แหละ แต่มันเวลามันโดนกิน stop ทีหนึ่งแม่ง ไม่รู้ว่ะ ไม่ค่อยคุ้มว่ะ คือ คือ day range เนี่ยมัน ก็ไม่รู้ว่ะ มันอาจจะไม่เก่งมั้ง ผมอาจจะไม่เก่งมั้งผมเลย จริง ๆ วันนี้มันก็น่าลองเนาะ ตัวเนี้ย พอมันเบรกขึ้นมาปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นมา ชุดเนี้ยมันมี high one ตัวเนี้ยต้อง buy แล้วเนี่ย ตัวเนี้ย จริงๆ มันอาจจะเป็น second leg trap ก็ได้นะ แต่ว่าก็มีมีลุ้นน่ะ ก็อาจจะวาง buy ตัว doji ตัวนี้ high one ตัวนี้ แล้วก็วาง stop ไว้ที่ตัวมันเนี่ยแล้วโฮไว้เนี่ยมันก็ได้นะเนี่ย วันนี้ได้เยอะเลยถ้าเกิด ถ้าเกิดทำแบบนั้นเนาะช่วงประมาณสัก เที่ยง อ๋อ ใช่ใช่วันนี้เที่ยงผม ผมมีนัด มีนัดช่างมาล้างแอร์ที่บ้านเว้ยแม่งเลย เออ แม่งจริงผมก็ แม่งสติแม่งก็ไม่อยู่แล้ว และอย่างหนึ่งเทรดเทรดเงินยูโรไอ้เทรดเงิน เงินเยนจริงด้วยนะช่วงนั้นน่ะ เลยแม่งเลย อ่ะอย่าไปพูดถึง เทรดของผมเลยช่างแม่งเนาะเราเอาทิศทางแล้วกันเนาะทุกคนคงไม่มีใครอยากจะรู้หรอกผมเทรดอะไร ไม่รู้จะอธิบายไปทำไมเหมือนกัน อ่ะโอเคประมาณนี้นะผมว่ามันน่าจะ มันน่าจะมันน่าจะ มันน่าจะมี another leg up น่าจะ sideway อะ sideway up and sideway down <laughs> เออ นะผมว่าไอชุดนี้น่าจะเป็น bear flag เนาะเพียงแต่ว่า bear ไอ bear flag มันยังไม่จบ นะครับมันน่าจะขึ้นไปอีกหน่อยถ้ามันลงมาก็ น่าจะยังขึ้นไปได้ แต่แต่อย่างที่บอกอ่ะไม่แน่นะเพราะมันอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยมันบางทีพวก bear เนี่ยมัน short เลยแล้วก็มันไม่รอให้มัน trigger buy signal คือไม่ไม่รอให้มันขึ้นไปเหนือ high นี้ แม่งลงเลย เพราะว่าชุดนี้มันก็เป็น คือมันก็เป็น weak bear มันเป็น limit order bear เนี่ยสามารถทำเงินโดย limit order bear สามารถ short เหนือ high ของตัวนี้นะแล้วก็ scale แล้วก็ scale in แล้วก็มา exit ที่ high ตัวนี้เห็นไหม นะเนี่ยพูดง่ายคือ short short ตรงนี้แหละ short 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 แล้วก็มาตั้ง take profit ที่ตรง high ตัวนี้ high ของ วันศุกร์นี่นะเนี่ยเขาทำเงินนะเนี่ยเพราะฉะนั้น strategy เดิมนะครับเขาก็ยัง short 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 เห็นไหม อ่า แล้วเที่ยวนี้เขาอาจจะ ตั้ง target ลึกกว่า high ของตัวนี้คืออย่างน้อยเนี่ยถ้าเขา short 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 แล้วเขาก็ทำแบบเดิมเนี่ย นะ ตั้ง exit ที่ high ตัวนี้เขาต้องน่าจะ success ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเนี่ยมันก็ต้องลงมา เผลอต่ำกว่า high ตัวนี้นะครับ ก็พูดง่ายๆคือ มันมันเป็น weak อะ weak bull อะเพราะฉะนั้นมันมันอาจจะลงมาตรงนี้แล้วก็ เนี่ยเมื่อมันเป็น triangle ตรงนี้มันอาจจะลงมาตรงนี้นะ แล้วก็ขึ้นมาอีก leg หนึ่ง ได้นะครับ คือ break break ไอ้ไอ้ bull trend line เส้นนี้จริงจังหน่อยแล้วก็ขึ้นไป ก็ก็เดี๋ยวดูกันนะครับเดี๋ยวดูกันเพราะว่าก็อาจจะมีพวก bear เนี่ยอาจจะ exit นะครับเนี่ยพวก bear ที่ short เหนือ high ของวัน วันวันจันทร์เนี่ยถูก trap อยู่อะลงมาอาจจะ exit ใช่ปะเพราะวันนี้มันมันลงมา test open of day นะก็ขึ้นต่อ ก็พรุ่งนี้ก็อาจจะ พรุ่งนี้อาจจะลงมาแถวแถวนี้ นะ แถวแถว high of yesterday แล้วก็ขึ้นไปอีก leg หนึ่งได้ เนาะ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราดู ตัวนี้หน่อย วันจันทร์วันอะไรวะ วันจันทร์มันยี่สิบเจ็ดเนาะ ยี่สิบเจ็ด แต่ผมว่าไม่นะผมว่าพวก bear แม่ง ผมว่าพวก bear แม่งไม่ ไม่ไม่ไม่ exit อะ ที่ high เนี่ย ผมว่ามันผมว่ามันจะ มันจะมันจะอีก leg หนึ่งขึ้นไปแล้วจบเลยอ่ะคือผมว่ามันเผลอๆมันจะเป็นอย่างนั้นนะเนี่ยพรุ่งนี้นะอาจจะเปิดแถวๆนี้แม่งขึ้นไปอีก leg หนึ่งหรืออาจจะ gap up เนี่ยแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็จบแล้วก็ลงเลย ก็ได้ ผมว่าพวก bear ไม่ exit หรอก ผมเป็นผมผมเป็น bear ผมก็ยังไม่ exit แต่ว่าเราก็ยังประมาทไม่ได้อาจจะ อาจจะลงก่อนแล้วก็ลงมาแถวๆนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เอ่อ order bear trap support อ่า ใช่ไหมใช่ไหม อ่ามันอาจจะเป็น support นะครับเพราะว่า เนี่ยมันอาจจะลงมาแถวๆนี้นะ หรืออาจจะลงมาแถวๆนี้เลย ถึงนี่เลย ถึง low ของไอ้ บาร์วันเนี้ย อืม เนี่ยลงมา test Open of Week เนี่ยแล้วก็จะขึ้นอีกที แถวๆนี้แหละ แถวๆเนี้ยมันก็มีโอกาสที่มันจะ fail เหมือนกัน นะครับตั้งแต่ตั้งแต่ตัวนี้นะ แปดหกสี่จุดหนึ่งจนถึง Open of Week นะ หรือลงมาถึงนี่เลยนะ ลงมาถึงนี่เลย High ของบาร์เนี้ยต่ำกว่า Open of Week นิดนึง ก็ก็ได้นะ แถวๆนี้แหละ มันมีโอกาสที่มันจะ fail ถ้ามันเบรกลงอ่ะ เนาะ ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะ ยังไง นุ่มนุ่มนุ่ม เอ้ย โอ้ยตายแล้ว ไม่ได้ short เว้ย ว้าวเนี่ย แม่งน่า short นะเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ short โมเดโมอยู่ แม่งเบรกลงมาเว้ย เนี่ย doji นะเป็นเวช แต่ก็ มีโอกาสกลับขึ้นไปนะ ไม่แน่นะไม่แน่นะ <laughs> มันเป็น Spice and Blue Channel อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันจะเฟลเลยเปล่าวะ อ่ะเดี๋ยวแค่นี้แล้วกันผมแม่งอยาก short แล้วว่ะ นะโอเคเนาะประมาณนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันผมแม่ง ยังเทรดได้นิดนึง นะครับโอเคครับสวัสดีครับ